สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าในที่เกิดราศีสิงห์ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเน้นทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ต้องบอกว่า ดวงของคุณนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคหรือมีลาภผลบางอย่างจากตัวคุณเองนะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยเนี่ยต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยเกิดขึ้นนะคะ หรือมีความโชคดีบางอย่างในด้านการเงินการทองเข้ามา จะแปลว่าถ้าไม่ถูกหวยท่านใดที่ไม่ชอบเล่นหวยเนี่ยก็จะแปลว่าคุณจะมีความโชคดีบางอย่างในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกิดขึ้น เพราะว่าดวงชะตาโชว์มาว่าคุณต้องมีลาภผลบางอย่างเข้ามาให้กับดวงชะตาไม่ลาภเรื่องเงินก็ลาภผลทางการงานเกิดขึ้นละกันนะคะ ดวงชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยคุณต้องมีรายได้พิเศษ มีรายได้คู่ขนานเกิดขึ้นนะคะ หรือมีการทำธุรกรรมบางอย่างทางการเงินแล้วได้เงินตามที่คุณคิดตามที่คุณปรารถนาด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีโชคบางอย่างเข้ามานะคะ เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือการเสี่ยงโชคถูกหวยนั่นเองนะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางในเรื่องของการ ได้มาซึ่งรายได้ แปลกๆหรือมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกลหรือท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยถือว่าการเงินยังอยู่ในมุมที่ดีด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามานะคะ หรือมีรายรับเข้ามาเพิ่ม มีคนช่วยในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะ คุณมีที่พึ่งทางการเงิน มีคนสนับสนุนคอย support เรื่องการเงินการทองด้วยเช่นกัน สุขภาพของชาวราศีสิงห์คุณต้องระวังเกี่ยวกับระบบคอนะคะ เช่นคอเจ็บเจ็บคอ หรือว่าระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์นะคะ ส่วนดวงยังบอกอีกว่า คุณจะมีปัญหานะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหากับเพื่อนฝูงบางคนเกิดขึ้น นะคะ มีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานบางคนแข่งข้อนะคะ จ้องจับผิด หรือ คุณมีโอกาสที่จะมีการวิวาทะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงญาติพี่น้องบางคนเนี่ยนะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ หรือคุณมีเหตุให้ต้องเอาใจไปโฟกัสกับญาติพี่น้องมากเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ทำอะไรก็อย่าเพิ่งไว้ใจใคร หรืออย่าเพิ่งเชื่อใจใครให้มากอย่าเพิ่งไปไว้ใจใคร หรืออย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการคบคนหรือว่าในเรื่องของสังคมต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะวิวาทะขัดแย้ง หรือมีปากเสียงกับพวกเขาได้นะคะ ในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า จะมีเหตุให้ขัดแย้งกันหรืองานตรงนั้นที่ทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมเนี่ย ไม่สามารถที่จะคืบหน้าได้ดีทำแล้วมีอุปสรรคไม่ราบรื่นนะคะ ชาวราศีสิงห์ดวงยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงาน งานของคุณจะมากขึ้น งานเยอะขึ้นนะคะ หรือตัวคุณนั้นเนี่ยทำงานหลากหลายหน้า รับผิดชอบงานหลายอย่างเข้ามานะคะ จากที่รับผิดชอบงานอยู่งานเดียว คุณมีโอกาสที่จะมีภาระงานบางอย่างเพิ่มขึ้นให้คุณต้อง ให้คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีสิงห์คุณมีโอกาสที่จะเกิดลู่ทางในเรื่องของอาชีพใหม่ๆ ลู่ทางการทำมาหากินใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้น แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าทำอะไรในเรื่องของงานเนี่ย คุณมีจะมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ รวมไปถึงจะมีคนอิจฉา มีคนริษยา มีคนคอยทิ่มแทงอยู่ข้างหลังนะคะ หรือมีคนคอยเลื่อยขาเก้าอี้นั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะคะ ทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกขัดขวาง ถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายป้ายสีทางการงานด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานยังมีมุมที่ดี คุณมีโอกาสที่จะเกิดงานใหม่ เกิดสิ่งใหม่ทางการงานเกิดขึ้น เกิดภาระหน้างานใหม่ๆเข้ามา หรือท่านใดที่ทำงานเดิมแล้วมันมีปัญหา ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เรื่องงานตรงนี้ของคุณจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือจะขยับตัวดีขึ้นนะคะ มากกว่าที่เป็นอยู่ หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสได้เปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะคะ ได้เช้งงานไปเลย เกิดอาชีพใหม่ งานใหม่เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับผู้ใหญ่ผู้หญิงมากเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ หรือท่านใดที่มีหัวหน้างานเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีสิงห์คุณมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์เข้ามานะคะ เช่นได้บ้านได้รถหรือได้ร้านได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นนะคะ ท่านใดที่กำลังดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านกับรถเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถเข้ามานะคะ การได้มาตรงนี้จะได้มาจากวิธีใดก็ได้นะคะ เช่นคุณได้มาจากการที่คุณไปซื้อ หรือได้มาจากที่คุณไปเช่าก็ได้นะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีสิงห์นั้นคุณมีโอกาสได้ย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่หลับที่นอนนะคะ เกิดขึ้น ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักของคุณนะคะ สำหรับคนมีคู่ คนมีคู่จะมีความใกล้ชิดหรือมีความแนบแน่นกับคู่ครองคนรักมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจหรือดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่คุณกับคู่เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ให้ทำร่วมกัน หรือคุณกับคู่มีโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันนะคะ หรือคุณกับคู่กำลังคิดหาช่องทางรายได้บางอย่างนะคะ มานะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าทิศทางความรักเนี่ยนะคะ คนมีคู่คุณจะได้ลาภผลบางอย่างจากคู่ครองคนรักเกิดขึ้นรวมไปถึงจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับคู่ครองคนรักมากเป็นพิเศษ มีเหตุให้คุณต้องเอาใจไปโฟกัสไปกังวลเรื่องคู่มากนะคะ หรือมันมีความอึดอัดใจบางอย่างในความรักเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนโสด คนโสดต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้กินเด็กนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาชอบมาจีบคุณ หรือมีเหตุให้คุณ ได้ไปคบหาหรือได้ไป พูดคุยกับคนอายุน้อยกว่าคุณเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาพูดคุย หรือมี มีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คบหาดูใจอยู่เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนโสดท่านไหนที่ กำลัง มองหาใครอยู่หรือว่าคนโสดท่านไหนที่ไม่มีไม่มีคนคุยเลย ไม่มีตัวเลือกเลย หรือว่ามีเข้ามาแล้วไม่ถูกใจต้องบอกว่าความรักเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี้ย ถ้าคนที่ใช่หรือคนที่พอที่จะเข้าหากันได้เนี่ยนะคะ จะมีเหตุให้คุณเนี่ยมี การพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเองนะคะ ท่านใดที่คบหาดูใจกับใครอยู่แต่ไม่ไม่มั่นใจว่าเขาใช่หรือไม่ใช่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้ามันใช่เนี่ย คุณกับเขาจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ หรือมันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น หรือมันกลมเกลียวใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม มันรู้สึกดีกันมากกว่าเดิมเกิดขึ้น จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ โชคก็จะเป็นโชคจากตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ เพราะว่าดวงบอกว่าตัวคุณนั้นจะนำลาภผลบางอย่างมาให้กับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นลาภผลเรื่องเงินหรือเรื่องงานก็ดีนะคะ ก็หลักๆแล้วจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ